ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความสุขความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร วันนี้อาตมาภาพจะมีธรรมะ มาฝากองค์ตนญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการธรรมะจากพระอาจารย์คำมณีในวันนี้ และว่าเป็น โอกาสเป็นวาระอันดี ที่อาตมาภาพได้มาจำพรรษาอยู่ ที่ ประเทศญี่ปุ่น วันนี้ก็ มีธรรมะเล็กๆน้อยๆมานำเสนอของตนญาติโยมฝากตนญาติโยมสุขสุขคน ในการประพฤติปฏิบัติธรรมทุกตนทุกคนในบ้านในเฮือน ให้เวียกการงานสร้างต่างๆก็ต้องมีธรรมะไปประคับประคองจิตใจธรรมะในมื้อนี้ก็สิได้มอบธรรมะที่เป็น หัวจิตหัวใจให้แก่ตนญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน มีสองข้อด้วยกัน เพิ่นเอิ้นว่าธรรมมีอุปการะมาสองอย่าง หนึ่ง สติความระลึกได้ เฮาสิเฮ็ดสิทำหยัง ก็มีสติ เป็นความระลึกได้ เนาะให้ฮู้ ให้ฮู้โต อยู่เสมอว่า เฮากำลัง ทำในสิ่งที่ถูกต้องบ่หรือบ่ คันมีเฮาเอา คันเมื่อเฮา มีอารมณ์ที่บ่ดี อารมณ์โกรธอารมณ์ร้ายอารมณ์เครียดอารมณ์ซังเกิดขึ้นเนาะเฮาก็ใส่สติก็คือความระลึกได้นี้ มาบังคับระงับอารมณ์นั้นให้หายไป ในทันทีทันใดอันที่สองสัมปชัญญะ ความหูเมื่อคิง สัมปชัญญะนี่ความหูเมื่อคิง ก็คือว่าในกำลังที่เฮากำลังทำลงไปนั้นเฮาหูเมื่อหูสึกโต หูเมื่อคิง หูเมื่อว่าอารมณ์เฮา กำลังบ่ดี หูเมื่อว่า ผัวเมียหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่คนรอบข้าง อารมณ์บ่ดีเดี๋ยวมาเว้าใส่เฮามาด่าเฮามาว่าเฮามาด่าเฮา มาปล่อยมาด่าสิ่งที่บ่ดีให้แก่เฮา เฮาก็ฮู้เมื่อคิงเนาะฮู้เมื่อคิงว่าเฮาสิตอบโต้วิธีใด ถ้าแม่นเฮาตอบโต้ โดยวิธีที่ เอ่อด่าคืนบ่เออเพิ่นเพิ่นยังบอกว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอันนี้ธรรมะจากพระพยอมอยู่ประเทศไทยเนาะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอืม เพิ่นว่าคันผู้ใดโกรธผู้ใดร้าย อันนั้นน่ะเขาเอิ้นว่าคนคนโง่เนาะ คันแม่นเฮาร้ายต่อไป เฮาก็เป็นคนโง่เป็นหมู่เขาซั่นนะเออเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นให้มีสติ มีสัมปชัญญะความรู้โตเนาะ ในการที่จะตอบโต้แต่ว่าหากทำยากนะเฮ็ดยาก ไม่ออกไม่ตนบางคนก็ว่าโอ๊ยมันเฮ็ดบ่ได้ดอกขะหน่อยว่าซั่นเอ่อคันเขามาด่าเฮาเฮาก็ต้องด่าคืนว่าซั่นเด้เออ นี่ก็ อยู่ที่ออกตนญาติโยมเด้อผู้ที่จะปฏิบัติได้คันแม่นเฮาเฮ็ดได้เนาะคันแม่นเฮาปฏิบัติได้มีสติสัมปชัญญะใน การปฏิบัติ คันแม่นเฮาเฮ็ดได้แล้ว แม่นว่า มีไฟมาใส่เฮาเฮาต้องเอาน้ำเย็นตอบแทนไฟนั้นไฟนั้นสิดับไปจึงขอฝากออกตนญาติโยมสุขุสุคน ให้ปฏิบัติธรรมมี อ่าธรรมมีอุปการะมาสองอย่างสติสัมปชัญญะ สติความระนึกได้ สองความหูโตหูเมื่อคิงสัมปชัญญะความหูเมื่อคิง ในการที่จะดำรงชีวิตประกอบหน้าที่การงานก็จะมีธรรมะนี่ก็ถือว่าเราจะได้พบความสำเร็จในชีวิต และก็มีความสุข ในครอบครัวเจริญพร